วิเคราะห์ 11 ตัวจริงก่อนเกมชิงเอเชียครั้งนี้กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามอง เพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งขันทั่วไป แต่เป็นเกมที่ถูกมองว่าเป็นตัวชี้วัดคุณภาพที่แท้จริงของทีมชาติไทยในยุคที่หลายคนบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ทั้งในเรื่องแท็กติกคุณภาพนักเตะและบรรยากาศรอบตัวทีมที่กำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอลทั่วประเทศ การประกาศรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ถูกถกเถียงอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งเกมรุกที่มีทั้งดาวรุ่งพุ่งแรงและตัวเก่ามากประสบการณ์ รวมถึงสิ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอยคือการลงสนามของแตงโม และการคาดการณ์ว่าปิยพงษ์จะมีจังหวะสำคัญให้แฟนบอลได้เฮหรือไม่ในเกมแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ เมื่อการจัด 11 ตัวจริงไม่ใช่แค่การเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุด แต่คือการเลือกคนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เหมาะสมกับระบบและเหมาะสมกับแรงกดดันในเวทีระดับเอเชียที่ไม่มีพื้นที่ให้ผิดพลาดแม้เพียงเสี้ยววินาที แฟนบอลไทยต่างรู้กันดีว่าการแข่งขันระดับเอเชียไม่เหมือนกับการแข่งขันระดับอาเซียนที่เราคุ้นเคย ความเร็วความดุดันความแข็งแกร่งและความฉลาดในการเล่นของคู่ต่อสู้ล้วนสร้างบททดสอบสำคัญให้กับทีมชาติไทย และนั่นทำให้การวาง 11 ตัวจริงครั้งนี้ต้องละเอียดกว่าที่เคย ผู้เล่นแต่ละคนไม่ได้ถูกคัดเลือกเพียงเพราะชื่อเสียงหรือความสามารถส่วนตัว แต่ต้องตอบโจทย์ในแต่ละจังหวะของเกม ต้องเข้ากับรูปแบบการเล่นที่โค้ชต้องการ และที่สำคัญต้องมีสภาพจิตใจที่พร้อมจะเผชิญกับเกมที่อาจเดือดจนถึงขั้นตัดสินกันยันวินาทีสุดท้าย นักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดคงหนีไม่พ้นแตงโม ดาวเตะที่ได้รับความนิยมสูงและเป็นที่คาดหวังจากแฟนบอลอย่างมากกว่าเขาจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วการจ่ายบอลหรือการพาบอลลุยเข้าเขตโทษซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการอย่างยิ่งในการเผชิญหน้ากับปราการหลังระดับเอเชียที่สูงใหญ่ แข็งแรงและยืนตำแหน่งได้ดีเยี่ยม ปิยพงษ์อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กัน เพราะเขาคือผู้เล่นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ที่สุดในชุดนี้ แม้บางครั้งเขาอาจไม่ได้สร้างความหวือหวาเหมือนดาวรุ่งบางคน แต่สิ่งที่เขามีคือความนิ่งและความเฉียบคมในกรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการมากในเกมที่โอกาสยิงอาจมีไม่มาก และต้องรีดประสิทธิภาพจากทุกจังหวะให้ได้มากที่สุด ทุกคนจึงกำลังจับตาดูว่าเขาจะมีจังหวะสำคัญในเกมนี้หรือไม่ จะมีลูกยิงงามๆตัดสินเกมให้แฟนบอลได้ตามชื่อเสียง ปิยพงษ์ยิง อีกครั้งหรือเปล่าแม้จะยังไม่รู้ผลแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขาคือนักเตะที่โค้ชให้ความไว้วางใจเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของเกมนี้ การวิเคราะห์ก่อนเกมยังรวมไปถึงภาพรวมของทีมชาติไทยที่หลายคนมองว่าเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ทีมที่มีสมดุลระหว่างนักเตะรุ่นใหม่และรุ่นเก่ามากขึ้น นักเตะรุ่นใหม่มีความมสดความเร็วและความทะเยอทะยานขณะที่รุ่นเก่ามีประสบการณ์การยืนตำแหน่งและความนิ่งยามกดดันซึ่งเมื่อผสมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวจะช่วยให้ทีมชาติไทยมีศักยภาพมากพอที่จะต่อกรกับคู่แข่งระดับทวีปได้อย่างไม่เป็นรองมากนัก สิ่งสำคัญคือวิธีการเล่นจะต้องไม่ใช่แค่การครองบอลไปมาแบบไม่มีความหมาย แต่ต้องมีจังหวะเร่งจังหวะชะลอและการสร้างสรรค์เกมที่มีเป้าหมายชัดเจน หลายคนกังวลเรื่องเกมรับของไทยว่าอาจไม่แข็งแรงพอในการเจอกับทีมใหญ่ แต่อย่าลืมว่าผู้เล่นชุดนี้ผ่านประสบการณ์มาไม่น้อย การยืนตำแหน่งการสื่อสารและการอ่านจังหวะเริ่มมีความแน่นอนมากขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมา กองหลังไทยในยุคนี้อาจไม่ได้สูงใหญ่ที่สุด แต่มีความคล่องตัวและการดักทางบอลที่ดีมากกว่าสมัยก่อนมาก นอกจากนี้ผู้รักษาประตูเองก็ถูกฝึกให้เป็นส่วนหนึ่งของเกม โดยไม่ได้เป็นแค่คนเซฟลูกยิงแต่เป็นคนเริ่มเกมในหลายจังหวะ ความสามารถในการจ่ายบอลแม่นยำจากแดนหลังมีผลอย่างมากกับระบบของไทยในปัจจุบัน และเป็นจุดที่ทำให้เกมรุกสามารถต่อเนื่องขึ้นได้อย่างราบรื่น สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจเป็นพิเศษคือแท็กติกที่โค้ชเลือกใช้ เพราะแต่ละคู่แข่งมีสไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างชัดเจน บางทีมเน้นการเล่นเร็วบางทีมเน้นการเล่นหนักบางทีมเน้นเซตเกมจากแดนหลังโค้ชต้องเลือกวิธีการเล่นที่เหมาะสมที่สุดกับผู้เล่นที่มีอยู่ในมือ และต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปิดเกมบุก เมื่อไหร่ควรถอยไปตั้งรับให้แน่น และเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนจังหวะเพื่อทำลายเกมของคู่แข่ง การวิเคราะห์แท็กติกในเกมชิงเอเชียจึงต้องมองหลายมุม ทั้งคุณภาพของผู้เล่นไทยจุดแข็งของคู่แข่งและสถานการณ์ในสนามที่อาจเปลี่ยนได้ทุกวินาที โค้ชที่สามารถอ่านสถานการณ์ได้รวดเร็วและปรับตามเกมได้ดี มักเป็นคนที่พาทีมคว้าผลลัพธ์สำคัญในเวทีใหญ่เสมอ อีกประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงอย่างมากคือสภาพจิตใจของนักเตะ เพราะเกมใหญ่แบบนี้มักไม่ชนะกันด้วยเทคนิคหรือแท็กติกเพียงอย่างเดียว แต่ชนะกันด้วยความนิ่งความกล้าและความพร้อมที่จะสู้จนวินาทีสุดท้าย นักเตะบางคนที่เล่นได้ดีในลีกอาจกลายเป็นคนที่ตื่นสนามในเกมใหญ่ ในขณะที่นักเตะบางคนที่ไม่ได้โดดเด่นในสถานการณ์ทั่วไปกลับโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในเกมกดดัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยากจะคาดเดา และเป็นเหตุผลว่าทำไมการวิเคราะห์ 11 ตัวจริง จึงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่หลายคนคิด แตงโมในเกมนี้ถูกคาดหวังว่าจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวสร้างความแตกต่างให้ได้ โดยเฉพาะการลากเลื้อยการดึงตัวประกบและการเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม แต่สิ่งที่ต้องจับตาคือการตัดสินใจ ว่าเขาจะสามารถเลือกจังหวะบุกจ่ายหรือยิงได้ดีแค่ไหนในสถานการณ์กดดัน หากเขาทำได้ตามที่คาดหวังเกมรุกไทยจะอันตรายขึ้นหลายเท่า ในทางกลับกันหากเขาเล่นแบบพยายามแบกทีมเกินไปอาจกลายเป็นช่องว่างให้คู่แข่งใช้จังหวะโต้กลับเล่นงานได้เช่นกัน ส่วนปิยพงษ์เขาคือจอมเก็บตกในกรอบเขตโทษเป็นนักเตะที่รู้ว่าต้องยืนตรงไหนเพื่อรับบอลจังหวะสองรู้ว่าต้องขยับเมื่อไหร่เพื่อหนีตัวประกบ สิ่งเหล่านี้เป็นความสามารถที่ไม่ได้มาจากความเร็วหรือพลัง แต่มาจากประสบการณ์ล้วนๆ และเป็นทักษะที่โค้ชให้ความสำคัญมากในเกมใหญ่ เพราะแม้เกมจะอึดอัดหรือคู่แข่งเล่นแน่นแค่ไหน หากมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเขาก็มีศักยภาพมากพอที่จะเปลี่ยนมันเป็นประตูได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชื่อของเขาจึงยังคงอยู่ในลิสต์ 11 ตัวจริงที่เหมาะสมก่อนเกมชิงเอเชียครั้งนี้ แม้จะมีการวิเคราะห์มากมายแต่สุดท้ายฟุตบอลคือเกมที่ไม่มีอะไรแน่นอน โอกาสเกิดขึ้นได้จากจังหวะเล็กๆ และความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เกมเปลี่ยนทันที แต่สิ่งที่แฟนบอลไทยหวังคือการเห็นทีมชาติไทยเล่นด้วยใจ เล่นด้วยความมุ่งมั่นและแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของทีมชุดนี้สามารถเดินหน้าสู่ระดับเอเชียได้อย่างแท้จริง การจัดตัวก่อนเกมจึงเป็นเหมือนบทแรกของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และทุกคนต่างอยากเห็นว่าทีมชาติไทยจะสร้างผลงานที่คู่ควรกับความหวังของแฟนบอลทั้งประเทศได้หรือไม่ สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ชื่อ 11 คนแรกที่ลงสนามแต่คือการทำงานร่วมกันการสร้างโอกาสการช่วยกันป้องกันและการไม่ทิ้งกันเมื่อเจอสถานการณ์ยากลำบาก หากผู้เล่นทุกคนรักษาความมุ่งมั่นแอลเล่นเพื่อทีมมากกว่าเพื่อคะแนนส่วนตัว โอกาสที่จะได้เห็นชัยชนะในเกมชิงเอเชียครั้งนี้ก็มีมากขึ้นอย่างแน่นอน เกมนี้ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ฝีเท้านักเตะ แต่คือการพิสูจน์ทั้งระบบฟุตบอลไทยที่จะก้าวไปอีกระดับ และหลายคนเชื่อว่าแตงโมกับปิยพงษ์จะเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเมื่อเกมนี้จบลง ไม่ว่าจะในฐานะคนยิงประตูสำคัญ คนสร้างสรรค์เกมหรือคนที่เปลี่ยนจังหวะสำคัญให้ทีมชาติไทยมีโอกาสลุ้นชัยชนะเหนือคู่แข่งระดับเอเชียอย่างสมศักดิ์ศรี